สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาเบิ่งลูกชาย เดี๋ยวก่อน มาเบิ่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่แม่เด้อ ได้กินอีหยังแน่ฮะ ตื่นขึ้นมาได้กินหยังแน่ครับ ได้กินของแซ่บบ่ อร่อยบ่ หืม กินไหมวิตามินซี กินวิตามินซีก่อนเนาะ อ่ะ เอาครับก่อน โอ้ กินดีๆอย่าให้เหี่ย ตื่นเช้ามากินวิตามินซีค่ะแม่แม่ อืมกินดีๆกินดีๆกินดีๆอย่าให้เหี่ย เอาเสียงดังก่อนเสียงดังดังดังเสียงดังดัง เออ อืม ทำนี่ก่อน ขอบคุณครับแม่ครับแม่หนึ่งครับ วิตามินซีได้กินเยอะ
สวัสดีครับ อ่าเห็นบ่
เสียงดังๆนะครับ
ดัง
เสียงดังๆครับเสียงดัง พักก่อน
เฮ็ดดีๆหน่อยกินบ่ปากบ่ได้เนาะ อยากจะน้ำ
กินเต็มปาก
พูด บ่บอกเลย
ครับผม เออ
พักเลย
ขอบคุณครับ
เฮ็ดดี
หวานหวาน
สวัสดีครับ
อืม
บ่ทันอิ่ม คันอิ่มแล้วบ่เฮ็ดเด้สวัสดีครับ
เออ บ่ดังอีกต่างหาก เสียงบ่ดังครับ ถ้าว่าอิ่มแล้วเสียงบ่ดังครับ
อืมบ่บ่เงินได้
บ่งึดบ่งึด <laughs>
คันคันคันอิ่มแล้วนั่นคันบ่ทันอิ่มเนาะคักอยู่
อืม
เอาไปดิครับมัน
นั่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงแจ้วๆมาแล้วเด้ออีแม่
เจ็บป่ะเจ็บป่ะถูถูถูเอั
สวัสดีครับแม่ๆคร บ
อ
เสียงดังแจ้วแจ้วมาแล้วอีแม่เอ้ยมาเด้อ มาเบิ่งผมเด้อครับ ขอบคุณนะครับแม่ๆที่เข้ามาชมนะครับ
เออเออ
เข้ามาชมคลิปแล้วก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าอยู่นอกประเทศหรือในประเทศของเรานะคะแม่ๆขอให้มีความสุขเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
ห่างไกลจากโรคภัยนะคะ
บ่ได้กินบ่กินเสียงบ่อยากดังหรอก
อืม กินอันนี้แน่แล้วเสียงบ่ดังแล้วเสียงเริ่มบ่ดังแล้ว
เสียงบ่ดังได้คนอิ่มแน่หรอกความง่ายคือหยังตัว
อืม
ความง่ายคันคันอิ่มแล้วเสียงบ่ค่อยดังดอก
อืม
คันบ่ทันอิ่มแล้วเสียงดัง
แม่ เออ <laughs> เอามาแม่ เอามาแม่เพิ่นสิว่าติ
นอนลงนอนลงดีๆอ่า
นั่น สั่งได้สั่งได้
สั่งได้
<laughs>
คันคันหิวนั่นคันบ่หิวจ้างก็บ่งึด
บ่งึดเลย
เออมึงทำลงไปเว้าจนปาก
อย่าลุก อย่าลุก นอนลงอีก
เอ้า
อืม
กิน
แน่
กล้วยที่แม่แม่ เอฟ ซี ที่เอาไว้ให้
อืม ได้กินอร่อยของอร่อยครับแม่แม่ มีกล้วยมีอ้อย
กล้วย มีอ้อยมี มีหญ้า
อืม
ของ ของกินของเขา
ของกินของเขา คือเห็นเลยล่ะนี่ ถ้าเสียงดังๆก็หิวมาก
เอาไปดิครับ
ถ้าเสียงบ่ดังก็แล้วโลดแล้ว
เออขันเสียงบ่ดังน่ะแสดงว่าบ่บ่บ่อยากแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อยากกินขันอันใหม่มาอยากห้องอีกได้บัดนี้
อืม <laughs> เดี๋ยวก็ขนมครกอยู่ใส่ตัว
สวัสดีครับ
ขนมครกอยู่ใส่ตัว
เสียงบ่อยากออกหรอกเริ่มแล้ว
อยู่นี่จ้าตัว
เสียงบ่อยากออกหรอก
อืม ขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราครอบครัวมิ่งมงคลนะคะ
ฮ่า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 
น่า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 
ว่าจะใส่คน ว่าเดี๋ยวใส่คนเลย
ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านห่างไกลจากโรคนะคะ
ที่นั่นละบัด ทำแม่กินได้ไหม
ให้แม่กินด้วย ให้แม่กินด้วย ให้แม่กินน้ำแน่ลูก ให้แม่กินน้ำ กินน้ำแน่ แม่ว่าให้กินน้ำแน่ ล้มแล้วพ่อใหญ่พี่เอ้ย อ่ะจับเออจับเอาดูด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  อ่ะดูดครับดูดดูดครับดูด ไปจกปากจกนี่เขา
อ๋อหมดแล้ว
แน่หมดแล้ว
หมดแล้วพอ
เอา
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดเลย อ่ายังบ่หมดดอกค่ะมีมีมีค่ะมื้อนี้ มีอยู่ครับได้กินครับได้กินทั้งวันวันนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแม่แม่ ที่ให้ลูกชายได้กินทุกสิ่งทุกอย่างอยากอิหยังก็ได้กินขนมก็อยากอิหยังก็ได้กิน กันนะ ไป ไปอิหยังน้อหยังน้อเพิ่นว่าเออเออ เออ อืม แหมออกเสียงอีกแล้ว อืมเริ่มดุเริ่มดุเริ่มดัน ดุดันดุดันดุดัน อืมสิไปแท่งโชว์อีกแล้วอย่าไปแท่งโชว์เลย หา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  หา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  อืม พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเฮ็ดอีหยังจั่งซั้น หือ อืมอืมอืม แอบแอบบ่แอบบ่ ขอบคุณครับแม่แม่ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ปะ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  หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อแม่แม่ คลิปนี้สวัสดีครับ